受けてみろ。絶技。
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ Goketsu UR ประกายแสง NuTTy นะครับ เราอยู่ใน DP But Nobody กับนี่เลยฮะดวลเรียลไทม์วันแรกครับ นี่เลยใส่ของหรือยัง ยังไม่ใส่ด้วยนะครับผม ก็ใส่อะไรดีอะเซตนักรบ ชุดนักบวช หรือว่าอะไรดี มันต้องเป็นชุดลำลองหรือเปล่า มัธยมหรือเปล่า เอ้ย ยังไงดีครับคุณผู้ชม เซต HP ไม่มีเลยเหรอวะ เอาชุดเดทไปไหม จะได้เผื่อแบบติดกระดูกหักอะไรอย่างงี้ มาความเร็ว36มีเท่าไหร่ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ HP ตรงนี้ HP 2% ใส่แบบตามมีตามเกิดไปก่อน แล้วจังหวะนี้ไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะใช้ทีมแบบที่รีวิวตัวละครแบบคลิปที่แล้วเลยนะ เป็นโบลอสแน่นอนฮะ โบลอส แล้วก็มีตัวอะไรวะ มีเฟย่าเปลวไฟนะครับผม มีคิง มีเกรวินนะครับนี่เจอ meta เก่า เจอ meta เก่า เอานี่ฮะ แล้วก็ Goketsu UR ครับตรงนี้ แล้วก็ขาดตัวอะไรเนี่ย เกรวิน เดี๋ยวเกรวินอยู่ไหน เกรวิน โอเค เราได้ทีมครบละ เอ้ย แล้วเขามีคิงกับ Goketsu เหมือนกัน เอาเรื่องจัดๆแล้วจะได้เห็น Goketsu ปะทะ Goketsu ครับ เอาไปข้างหน้าเลย จังหวะนี้มา นี่เลย นี่เลย ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ อุ้ย เรารูนเลือดด้วยเหรอ เฮ้ย ทีมงานใส่รูนเลือดไว้ป่ะ ลองดูดิ ลองดูดิ ลองดูมา เดี๋ยวเรากด auto เลย ว่าทีมฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ ขอผูกบอมมา มาครับ ตามมีตามเกิดแต่เกวินเปิดก่อนแน่นอนครับ ลูกเตะทอร์นาโด โอ้โห ใหญ่จริงครับ ท้าแรกนี้ไม่ยังไปครับ ติด stun กันไปครับ แล้วก็มาครับ เสียงแห่งความหวัง ผมว่าไม่ได้รีวิว Goketsu หรอก ผมว่ารีวิวไอ้ X Burner Air ขั้นสุดยอดเลยอะ <laughs> ไปยังไงนี่ เฟย่าเปลวไฟเปิดมาก่อน แล้วติดโล่ครับ ติดโล่นี่ฮะ X Burner Air ขั้นสุดยอด อ๋อ ที่เขาเอาคอปูบอมมาเขาว่ารับแรงกระแทก เพราะมี Goketsu ไง แต่ระเบิดเพี้ยไปจังหวะนี้ก็โล่ก็โล่เหอะ โล่ก็โล่เหอะ นี่ฮะ นี่ฮะ พอโบลอสยิงมา ดวงตาถล่มดวงดาวล้างจักรวาล แล้วก็ไล่กันตีอีก โอ้โห Goketsu ไม่ได้เล่นนะ บอกเลย Goketsu ไม่ได้เล่นครับ ยอมแพ้ไปครับ จังหวะนี้ โอ้โห ใครจะเอาเราไหว นอกจากคนที่ได้เปิดเราก่อน มาครับ แล้วก็คนที่2เราใช้รูปร่างประจำตัว Goketsu มาครับ จังหวะนี้ แล้วเราไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างตัวละครเป็น Goketsu นะ ยังนะ ยัง แต่วันนี้ลงวันเสาร์ใช่ไหม วันผมดูเรียลไทม์วันแรกแต่คลิปลงวันเสาร์นะครับวันเสาร์ผมไปงานแต่งนะครับงานแต่งเพื่อนก็น่าจะไม่ได้ไลฟ์นะครับเดี๋ยวมาไลฟ์กันวันอาทิตย์นะครับมาดูกันว่า ในเขตศึกดวลไรที่สุดแล้ว Goketsu มาจะเป็นยังไงนะครับผมตรงนี้ แล้วลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงไปจังหวะนี้แล้วก็เสียงความหวังครับประชึดไปเรียบร้อยผมบอกเลยว่าเรียบร้อยเฟยเปลวไฟครับยัดหน้ามาเปี้ยง เอาดีแล้วก็ จีนอสครับ X Burner Air ครับยอดเสาหลักเพลิงเปี้ยงไปแล้วระเบิดเพี้ย เปรี้ยงเรียบร้อยฮะไปเหลืออะไรครับตรงอีกที่โยงมาแต่เรามีหลอดเลือดสีม่วงครับผมเรามีหลอดเลือดสีม่วงครับผมสวัสดีก็สวัสดีด้วยครับเปรี้ยงไปจังหวะนี้เรียบร้อยไหมติดไม่ย่อท้อแล้วเสียงความหวัง
どんどん行くよ、どんどん行くよ。
Goketsu ไม่ได้เล่นว่ะ เอางี้ไหม เอา Goketsu ไปยืนข้างหลังไหม จะได้แล่นตีบ่อยๆไงเอากระดูกหาสีทองไปให้จีนอตเพิ่มความแรง ไม่งั้นมันไม่มีคนเล่นกับเราหรอก ไม่งั้นมันก็ไม่ได้รีวิว Goketsu มาลุงยุทธ <laughs> ลุงยศหรือลุงยุทธ แล้วเราใส่ rune HP ด้วยนะประเด็นน่ะ ไม่ได้ rune damage นะครับ มารอดูกัน ยอมแพ้ปะเนี่ยเฮ้ย เลิกให้ไวหน่อย เลิกให้ไวหน่อยปวดคอแล้วเนี่ย เพื่อน โอ้โหอะไรอ่ะ ร้องไห้ทำไมอ่ะเลือกตัวมาดิ สู้เขา ไม่เลือกตัวอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋ออะไรอ่ะ ชี้ลงคืออะไร โอ้โหเสียเวลานะครับผม คุณจะไม่เล่นกับผมจริงเหรอ ร้องไห้ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหอย่างแย่ครับ อย่างแย่ครับ แต่ไม่ต้องกด dislike คลิปผมนะกดไลค์ให้คลิปผมกดไลค์กดไลค์นี่เอามาแทนมาแทน อย่างน้อยก็ได้เปลี่ยนตรงนี้แล้วก็รอไปอีก20วินาทีครับคุณผู้ชม อ๋อระหว่างนี้ก็คอมเมนต์กันมาครับแหมนิสัยแย่จริงๆฮะ จังหวะนี้เฮ้ยแต่ว่าในเกมมันเร็วขึ้นนะในเกมมันปรับให้เร็วขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้ไม่เป็นไร ตรงนี้รอไปแต่ตรงเนี้ยมันเราเปิดก่อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราน่าจะชนะเลยนะครับผมโอ้โห ทำไมวะ ทำไมต้องทำงี้กับเราด้วยเสียเวลาเนี่ยทำหากินนะครับผม นี่ไง ไปต่อครับตาที่ 4ตาที่4ฮะ มาครับขอให้เขาเลือกเลย นะครับผม สวัสดีก่อนสวัสดี สวัสดีสวัสดี เฮ้ย KFC เฮ้ยโกลีบาสเหรอ โกลีบาสมาว่ะ เฮ้ยเราคอจีนอสด้วยเอาเรื่องอะเดี๋ยวเราให้ Goketsu ยืนข้างหลังนะครับจะได้ไล่ ulti จะได้เห็น ulti Goketsu จะได้เป็นการรีวิวที่แท้ true นะครับผมไปครับจังหวะนี้ เกรวินครับ ลูกเตะวายุสลาตันโคโนฮางาคุเลสติด stun ไป2แล้วก็มาครับเสียงความหวังแล้วจะได้เห็น ulti ของ Goketsu สักทีหนึ่งครับมาครับไปครับ หินผาทลายเปี้ยงไป ไม่มี damage ฮะแต่ติดกระดูกหักตัว X Burn Air ขั้นสุดยอดยัดหน้าไปดิยัดหน้าไปจังหวะนี้เฮ้ยแต่เขาก็มี Goketsu นี่หว่าชีพหายแล้วเอ้ยแต่ระเบิดโอ้โห ระเบิดที ติดโล่เลยฮะ ระเบิดทีติดโล่ฮะเอาเรื่องฮะยอมแพ้ดิครับโอ้โหตรงนี้เสียงความหวังเฮ้ย รีวิวจีนอสจัดๆรีวิวจีนอสจัดๆมาไฟโตะเจอคนเดิมมั้ยเนี่ย มาครับจังหวะนี้เฮ้ยกระดูกหักใช้ได้ เขาว่าให้เฮ้ยเอาว่ะทีมนี้เจอตึงว่ะ เจอตึงว่ะพี่น้อง เจอตึงว่ะผมเล่นทีมเดิมนะผมเล่นตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะแพ้หรือเปล่าไม่น่าแพ้หรอกแต่เขาเปิดก่อนนะแต่เรามีเกวินไง เขาอยู่ฝั่งสีฟ้าแต่เราเปิดก่อนครับตรงนี้เปี้ยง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 ลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงมาตรงนี้แล้วมาครับเสียงความหวังคิงเอนจินครับหน้าคิ้วขมวดมาเปิดชึด แล้วมีฮะมาครับ ไปยังไปนี่ติดไม่ย่อท้อไปแล้วหนึ่ง แล้วมาเอ็กเบอร์แน่ขั้นสุดยอดยัดหน้าไปต่อตรงนี้แล้วประชึมไปดิดีใจเหมือนกันระเบิดเพี้ยไปดี โฮเซโฮโคโฮระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลยัดหน้าไปอีกทีหนึ่ง ระเบิดเพี้ยมาครับเสียงความหวังแต่ มันไม่ลบโล่มันไม่ลบไม่ย่อท้อไงจังหวะนี้เปิด เปิด ไปยัง no damage ฮะเพราะว่าติดโล่อยู่นั่นเอง แต่อาวุธเฉพาะมาเดี๋ยวรีวิวให้ดูว่าจะอลังการขนาดไหนนะตรงนี้ระเบิดเพี้ยแล้วมาครับไฟยาเปลวไฟปาดไปจังหวะนี้ปะชื่อ แล้วติดระเบิดเพลิงไงติดเผาไหม้แบบพิเศษเนี่ยซอมบี้แมนยัดหน้ามาจังหวะมาครับ Goketsu เคลื่องหินมา ผาหินทลายเปรี้ยแล้วเอเบอร์เนยคาสุยอโลหายไหมโลหายก็โดนไปแล้วก็ระเบิดปุ้มติดไม่ย่อท้ออีกทีหนึ่งไม่ย่อท้อจาก Goketsu ล้วนๆโอ้โห เขตศึกดวลแรงที่สุดไม่อยากจะคิดภาพเลยว่ามันจะยื้อกันขนาดไหนนะครับผมถ้าเกิดมีเมลสกาอีกอะ ถ้ามีเมลสกาอีกอะตรงนี้ไปยังไปเฮ้ยไอเมลสกานี่เลือดมันลดไปที่มันไม่ตายสักทีนึงมันติดไม่ติดไม่ย่อท้ออันนี้แล้วถ้าเกิดมันติดไม่ย่อท้อมันจะนับ5 turn อีกไหมไม่งั้นเป็น10 turn เลยนะ เมลสกัดตัวใหม่อะถ้าใครมีความรู้นะครับมาคอมเมนต์กันทีนะครับโอ้โหน่าจะยื้อจัดๆจริงๆว่ะ เนี่ยสมมุติมันมีเมลสกัดอะ เมลสกาดมันไม่ถึงคาดใช่ไหมมันจะติดอมตะไปเรื่อยๆอ่ะแล้วถ้าเกิดมันถึงคาดมันก็ติดไม่ย่อท้อของโบของ Goketsu UR นี่หรือเปล่าครับคุณผู้ชม แต่นี่ตุยหมดครับตุยหมดเฟียไปไฟเก็บจ็อบเลยไหมและเรียบร้อยฮะโอ้โหเปิดก่อนทุกตัวได้เปรียบทุกรายการของแท้และแน่นอนของจริงฮะ ตรงนี้5ตาไอ้ตาแถมตาสุดท้ายให้จะได้เอาเพชรและจะได้จบเกมนี้กันไปครับธรรมดาของโลกครับ มาครับตาสุดท้าย ของคลิปนี้ เดี๋ยววันอาทิตย์มาไลฟ์กันแต่ถ้าเกิดไม่ไลฟ์ผมว่าน่าจะติดอุบัติเหตุนะครับผมแต่น่าจะได้ไลฟ์แหละนะครับน่าจะได้ไลฟ์แหละมาเอาใจช่วยพี่บัตด้วยนะครับผมสำหรับเขตซึโดในสุดที่เป็น Goketsu UR ครั้งแรก นะครับผมแหมครับจังหวะนี้ธรรมดาของโลกโดนเกรวินของเราเปิดแล้วเขาใช้เกรวินธรรมดา เกวิน SSR บวก ใช่ไหม ตีเปี้ยงไปแล้วติด stun แล้วโดนครับสิงความหวังแล้ว Goketsu ปิด job เลยหรือเปล่า Goketsu ปิด job เลยหรือเปล่าเปี้ยงไปจังหวะนี้เฮ้ยยัดหน้าข้างหลังด้วยยัดข้างหลังด้วย ยัดข้างหลังไปเกวินไปหวัดแล้ว X Burner ขั้นสุดยอดปิดฉากเลยหรือเปล่าเสาหลักเพลิงเปี้ยงไปแล้วระเบิดเพลียแล้วเหลือ เรียบร้อยติดไม่ยอท้อก็โดนระเบิดอยู่ดีครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงครับ Goketsu ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยครับแล้วมาเอาใจช่วยพี่บัสในเขตศึกดวลไร้ที่สุดประจำสัปดาห์ที่มี Goketsu UR ครั้งแรกนะครับผมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ